ซึ่งข่าวต่อไปก็สวยงามเช่นกันนะครับเป็นความสวยของสาวปราง
ค่ะ
กัญญ์ณรัณนางเอกของเรื่องเมียอาชีพ หรือน้องดาวนั่นเอง
อืม
ความสวยของปรางนี่โอ้โหคนชมกันทั่วโซเชียลจริงๆว่าสวยเหลือเกินสวยสะดุดตาผู้หญิงยังยอมแพ้ว่าสวยเหลือเกิน
ค่ะ สวยตั้งแต่เส้นผม ใช่ค่ะค่ะ
สวยไม่แบ่งใครอะค่ะ
ใช่
เออค่ะ
ปรางกระซิบครับว่าที่เห็นเป็นแค่น้ำจิ้มนะ
ที่สวยเนี่ยนะ
ยังมีอีกหลายลุคในละครเรื่องนี้ ที่เธอจะสวยแบบเจิดจรัสให้เราได้เห็นกัน
ค่ะ
แต่เธอบอกว่าเบื้องหลังกว่าที่จะสวยได้ขนาดนี้นะฮะ ต้องมาแต่งหน้าที่กองเป็นคนแรกเสมอ ระหว่างถ่ายทำเนี่ยอากาศร้อนเราจะสังเกตว่าน้องดาวจะปล่อยผมตลอดเธอต้องยอมทนร้อนนะ
ค่ะ
เพื่อความสวยครับ แล้วก็ถามเคล็ดลับว่าทำอย่างไรให้สวย เธอบอกว่าต้องนอนให้เพียงพอเพราะว่าถ่ายละครเหนื่อยเนาะก็ต้องแบ่งเวลาให้เพียงพอด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็เผยที่มาของลุคเหล่านี้รวมถึงลุคที่มีเก็บไว้เป็นความลับด้วยครับ
แต่จะบอกเราก่อนล่ะคะ
ไม่รู้จะบอกเปล่า
พี่อูเลือกเองทุกชุดนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ดูว่าชอบไหม แล้วแบบทุกคนก็จะแบบปางโพสท่าดีๆ แบบเอาสวยๆเอาเอวสับ เอาเอวสับอะไรเงี้ย ชุดจะได้ผ่านอะไรเงี้ยค่ะ น้ำหนักหนูลดลงเรื่อยๆกับการเล่นเรื่องนี้ เพราะว่าชุดอะมันเล็ก แล้วพอชุดมันเล็กใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าอยากใส่ให้มันออกมา perfect
ถ้าวันไหนในกองอาหารแซ่บๆทำยังไง
ก็ไม่ได้กิน ก็ไม่ได้กิน อยากให้ติดตามค่ะ ยังไม่หมดค่ะมีแซบ
ยังไม่หมด
เขาเรียกว่าชุดในในละครเนี่ยเรียกว่าชุดขอรถได้รถ ขอบ้านได้บ้านอืมคือใส่แล้วขออะไรก็ได้ แต่ขอกินข้าวไม่ได้
มีอีกหนึ่งชุดที่พิเศษด้วย
พิเศษมากค่ะ อันนี้เรียกว่า เป็นชุดที่ผู้จัดเสียสละเอามาให้เลยนะคะ เป็นชุดที่พี่อุใช้จริงในชีวิตจริง ใส่ด้วยกันเลยนะคะ ได้ใส่ได้ใส่ค่ะ เดี๋ยวได้เห็นก็น่าจะประมาณ กลางๆเรื่อง